วัสดีครับท่านผู้ชมนะฮะเจอกับBAOFAIอีกแล้วนะครับผมวันนี้มาดูบรรยากาศ ริมน้ำงื่มนะครับ เรือแพนะฮะ มีกระตูบนะครับผมบรรยากาศสวยๆ ช่วงตอนเช้านะครับผม บรรยากาศริมน้ำนะครับเรือแพนะครับผม ล่องเรือแพของ น้ำงื่มนะฮะ บรรยากาศสวยๆนะครับริมน้ำ เป็นตูบน้ำนะฮะตูบเรือแพนะครับผม ตรงนี้เป็นบรรยากาศสวยๆมากนะครับผม เป็นร้านอาหารนะครับเขาทำร้านอาหาร ล่องเรือแพนะครับผม บรรยากาศ ทางด้านลุ่มนะฮะ นี่เป็นน้ำงื่มนะฮะ สวยมากน้ำงื่ม ตรงนี้ก็มีสะพานไปด้วยนะสะพานข้ามคว้าน้ำงื่มนะฮะ ไปแขวงเวียงจันทร์นะครับผมนี่ เป็นสะพานเหล็กนะฮะ สะพานเหล็กเพื่อไปต่อแขวงเวียงจันทร์นะ ทางโน้นก็มีนะฮะ ทางโน้นก็มีเรือแพนะเขาล่องเรือกันนะ เพื่อ ชิมอาหารกินอาหารนะฮะ ใครที่ชอบมาเที่ยวเล่นน้ำก็ตรงนี้นะ ถือว่าโอเคนะ ไม่ได้ไปถ่ายอยู่ทางไหนนะครับ ถ่ายด้านบนเอาจะเห็นภาพมุมสูง เรือแพ ของเขตท่างอน น้ำงื่มนะครับผม บรรยากาศสวยๆตอนเช้านะครับผม มาฝากคลิป สวยๆให้ทุกท่านมาดูนะครับ ช่องBAOFAI Channel ทางโน้นก็มีวัดนะฮะ ริมน้ำนะฮะ มีบันไดลงน้ำงื่มนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นเฮือนเป็นหลังเป็นหลังนะครับเดี๋ยวซ้ำเป็นร้านอาหารเนี่ย มีหลายร้านนะฮะ โอ้คนลงเรือกันนะ นะครับ ล่องเรือน้ำงื่ม บรรยากาศล่องเรือนะครับ น่าจะใส่มองนะ โอเคนะครับคลิปนี้บ๊ายบายกันด้วยนะครับ จะเอาคลิป ล่องเรือแพน้ำงื่มมาฝากนะครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายนะจากBAOFAIเด้อฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะครับกับช่องBAOFAI